สวัสดีครับ ก็มาสู่วิดีโอ 9 เทคนิคการตลาดสายเปย์ <laughs> ในสัก 2-3 วิดีโอก่อนหน้านี้มันมีเทคนิคการตลาดสายฟรีไปแล้วใช่ไหมคราวนี้เรามาดูเทคนิคการตลาดสายเปย์กันบ้างดีกว่า สายเปย์เนี่ยก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจาก Facebook กับ Google ถูกไหมโอเค ก่อนอื่นถ้าจะเปย์ต้องเปย์อย่างมีสติ เอ๊ะ อันนี้คือเปย์โฆษณาหรือเปย์เด็กครับอาจารย์ เปย์โฆษณานี่แหละ คือถ้าเราอยากจะทุ่มยิงโฆษณาเยอะๆเนี่ยต้องจังหวะดี อย่างเช่น ถ้าเราเจอสินค้าเทรนด์เราเจอสินค้าที่กำลังแบบกระหน่ำแล้วได้ตังค์เยอะๆอย่างเงี้ยกระแสกำลังมา demand เยอะอย่างเงี้ยเราก็ทุ่มได้ ทุ่มแล้วก็ได้ตังค์เยอะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกเดือนเนี่ยทุ่มตลอดจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ จะมีกระแสหรือไม่มีกระแสเราก็ไปยึดติดว่าเราเคยรวยประมาณนี้เคยได้ตังค์ประมาณนี้มาก่อน ก็ต้องยิงโฆษณาประมาณเนี้ยให้ยอดมันเท่าเดิมมันไม่ได้ คือเราต้องรู้ว่าถ้าเรารวยด้วยกระแสเนี่ยปีหนึ่งเราอาจจะหาเงินได้มากๆแค่ 3-4 เดือน แต่ถ้าเกิดว่าเรารวยด้วยความมั่นคงเนี่ยเราก็คงไม่หวือหวาอะไรมากขายได้เรื่อยๆ แต่ก็ไม่ต้องทุ่มอะไรเยอะอะไรแบบนี้ก็ต้องเข้าใจคอนเซปต์ก่อน ข้อต่อไปคือโฆษณาที่ดีเนี่ยต้องกระจายกลุ่มเป้าหมาย อย่าไป อัดกลุ่มเป้าหมายที่ดีเพียงกลุ่มเดียว เราจะรู้เลยว่าใครยิงโฆษณาเก่งหรือไม่เก่งจากการดูกลุ่มเป้าหมายนี่แหละฮะถ้าเราเห็นแบบอยู่ดีๆเดือนนี้ยอดขาย1ล้านบาท เดือนหน้ามาเป็น10ล้านบาทเลยทันทีเนี่ย บางทีต้องดูว่าเฮ้ย เก่งหรือว่าเล่นเกินตัวไปหรือเปล่าต้องดูเพราะว่าถ้ายอดขายมันโดดทีนึง10เท่าเนี่ยมันไม่น่าจะง่ายขนาดนั้น คือชีวิตมนุษย์เนี่ยมันรวยเร็วอ่ะมันมีจริง แต่มันรวยง่ายอ่ะมันไม่มีจริง ถ้าเขาไม่ได้รวยจากกระแส แต่เขารวยจากการอัดโฆษณาอย่างเงี้ยมันอาจจะกลายเป็นคนที่ติดนิสัยเรื่องการเดิมพันคือคราวหน้าเกิด ธุรกิจเกิดวิกฤตขึ้นมาก็อยากอัดอีกมันก็อันตรายใช่ป่ะคืออะไรก็ตามที่ทำเกินตัวไปอ่ะอันตรายทุกอย่าง ฉะนั้นต้องกระจายโฆษณาออกเป็นหลายๆกลุ่มอย่าอัดกลุ่มเดียวอันตรายมากนะครับข้อต่อไปคือโฆษณาแต่ละเดือนเนี่ยไม่เหมือนกัน ถึงแม้เราจะมีเทคนิคแพรวๆเราคิดว่าเราเนี่ยเก่งที่สุดแล้วในใต้หล้าเนี่ยแต่การยิงโฆษณาเนี่ยให้ได้ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกันคือเดือนนี้ยอดแสนเดือนหน้ายอดก็ต้องแสนนึงอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้มันต้องมีเหวี่ยงบ้างมันก็ต้องมีเหวี่ยงบ้างบางเดือนเราอาจจะเสียค่าโฆษณาเยอะขึ้นนิดนึงบางเดือนค่าโฆษณาอาจจะน้อยแต่ยอดขายจะเยอะก็ต้องถัวๆกันไป อย่าไปยึดติดมากนะครับข้อต่อไปคือการอัดงบโฆษณาเพิ่มเนี่ยต้องค่อยๆอัดอย่าไปเพิ่มแบบ ขาย100สมมติเรายิงโฆษณา100ขายได้1,000อย่าไปแบบยิงแบบคูณ10อย่างเช่นยิง100ขายได้1,000อย่าไปเพิ่มโฆษณาเป็นยิง1,000ขายได้10,000มันไม่ใช่อย่างนั้น คือ ธุรกิจอะไม่ใช่อัลกอริทึมธุรกิจไม่ใช่บัญญัติไตรยางศ์มันไม่สามารถที่จะวัดขนาดได้ว่าถ้าวันนี้เรายิงโฆษณา 1,000 เราได้เงินมา 10,000 ถ้าเรายิงโฆษณา 10,000 เราต้องได้เงินมา 100,000มันไม่ใช่มันต้องค่อยๆไล่ขึ้นไปทีละนิดทีละหน่อยเพื่อให้เรารู้ว่าจุดไหนเป็นจุด break even จุด break even คือสมมุติเรายิง 100 เราได้ 1,000เราลองไล่ดูซิ200ได้ 2,000 ไหมถ้าได้ลองไล่ดูซิ300ได้ 3,000 ไหมถ้ามันได้แล้วเราก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันถึงจุดที่เพิ่มค่าโฆษณาแต่ยอดขายไม่เพิ่มอันนั้นเราจะรู้แล้วว่าอ๋อธุรกิจตัวเนี้ยจุดอั้นน่ะมันน่าจะอยู่แถวๆนี้ วิธีแก้ก็คือเราก็อาจจะต้องเพิ่มกลุ่มเป้าหมายเราก็อาจจะต้องใช้เทคนิคที่สูงขึ้นหรือออกผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อเรียกราคาได้มากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะ ยอดขายจากการยิงโฆษณาเนี่ยจะโตตามองค์ความรู้ที่เรามีอันนี้คือของจริงเลยไม่ใช่โตตามเงินที่เราอัดดังนั้นเนี่ยเราต้องเป็นน้ำครึ่งแก้วอยู่เสมอเราอย่าไปคิดว่าเราเก่งเราต้องขวนขวายหาความรู้เพิ่มเติมถ้าเกิดว่าความรู้ในไทยหมดแล้วก็ลองไปลุยต่างประเทศดูจะลองไปศึกษาจากใครก็ได้ที่เก่งในต่างประเทศก็จะช่วยให้เราเก่งขึ้นได้เช่นกันรวมถึงบางทีคนเราอะถ้าจะประสบความสำเร็จถ้าจะรวยอะมันไม่ต้องเล่นท่ายากก็ได้ คือทุกปีเนี่ยมันจะมีแพลตฟอร์มใหม่ๆที่ทำให้เรา ใช้งบโฆษณาน้อยลงใช้งบโฆษณาน้อยลงแต่ยอดขายดียกตัวอย่างอย่างเช่นพวก TikTok Ad พวก Lab อย่างเงี้ย TikTok Ad Lab หรือ YouTube Ad ก่อนหน้านี้ก็จะช่วยทำให้ยอดขายมันโตค่อนข้างง่าย คือแต่ละแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นใหม่ๆเนี่ยมันทำให้ใช้คำว่าอะไรมันทำให้เรายิงโฆษณาไม่ยากมันยิงโฆษณาไม่ยากในช่วงแรกแต่ถ้าเกิดแพลตฟอร์มผ่านไปนานๆแล้วเนี่ยโฆษณาจะเริ่มยิงยากอย่างเช่น ปลายปีที่แล้วเนี่ย TikTok Ad เนี่ยยิงง่ายตอนนี้ก็เริ่มยิงยากแล้วเห็นป่ะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละเรื่องธรรมดาพอมีคนเข้าไปเล่นเยอะอัดงบโฆษณาเยอะโฆษณาก็ต้องยากขึ้นเรื่องธรรมดาถูกไหม ข้อต่อไปโฆษณาเนี่ยมี3สายมีสายขาวสายเทาสายดำโฆษณาสายขาวเนี่ยก็จะยิงยากที่สุดแต่ก็มีความมั่นคงคือขายได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นยาวๆโฆษณาสายเทาเนี่ย อาศัยลูกเล่นแล้วก็จุดอ่อนของแพลตฟอร์มต่างๆใช่ป่ะอาศัยแบบใช้เทคนิคนิดหน่อยไม่มีคนรู้อะไรอย่างเงี้ยทำให้เรามียอดขายเพิ่มขึ้น แต่ก็จะไม่มั่นคงส่วนสายดำเนี่ยคือโกงเลยโกงเลยอย่างเช่นไปปั๊ม account ไปโกงบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยพวกสายดำอันนี้น่ากลัวฉะนั้นถ้าทำธุรกิจเนี่ยเป็นไปได้ก็ใช้สายขาวยาวๆแต่ถ้าทนไม่ไหวจริงๆเนี่ยโดนกิเลสครอบงำเนี่ยก็อาจจะปนเทาๆหน่อยนิดนึงแต่ก็ต้องบริหารความเสี่ยงดีๆ นะแต่สายดำอย่าไปใช้ <laughs> น่ากลัวนะฮะ การยิงโฆษณาเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นแค่ส่วนเสริมในการทำธุรกิจ ไม่ใช่ส่วนหลักนะ คนส่วนใหญ่ชอบยกเคสชอบเข้าใจว่าโฆษณาคือส่วนหลัก สินค้าคือส่วนเสริม จริงๆโฆษณาเนี่ยส่วนเสริม ส่วนหลักในการทำธุรกิจก็พวกการวางกลยุทธ์ พวกแบบแพคเกจจิ้ง การออกสินค้าใหม่ การโฟกัสลูกค้า แล้วก็การทำให้เกิดการซื้อซ้ำอะไรพวกนี้สำคัญกว่า สรุปนะ สำหรับการเป็นโฆษณาสายเปย์ที่ดีเนี่ย ถ้าเราอยากเป็นสายเปย์ที่ดีเนี่ย เราต้องมีคอนเทนต์เป็นแม่ทัพ คอนเทนต์จะทำให้ยอดสม่ำเสมอเติบโตไปเรื่อยๆ มีการกระจายโฆษณาเป็นรองแม่ทัพ และสุดท้ายมีเทคนิคของโฆษณาเนี่ยเป็น กุนซือประจำทัพ คือทั้ง 3 อันเนี่ย ทั้ง 3 ส่วนเนี่ยสำคัญหมดเลย แต่เพียงแต่ว่าเราต้องเรียงให้ถูก ต้องมีให้ครบ และต้องเข้าใจแก่นอย่างจริงจัง จึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ นี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ แน่นอนว่าไม่เข้าใจอะไร ไลน์เข้ามาถามได้ คอมเมนต์เข้ามาถามได้ inbox เข้ามาถามได้ ยินดีตอบทุกคำถาม ส่วนใครอยากเรียนการยิงโฆษณาแบบเข้มข้น สามารถมาลงเรียนในคอร์ส 4 วันได้ ซึ่งเป็นคอร์สที่ผมสอนมาแล้วกว่า 15 ปีนะฮะ เกือบๆ 15 ปี แล้วผมก็สอนเองหมดเลย เฉพาะปีนี้สอนที่บ้าน ทุกคนเปิดโน้ตบุ๊กแล้วลุยกันไปที่บ้านเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เข้าใจนะ เรามีแอดมินทีมงานตั้ง 5 คนที่อยู่กับผมมาเป็น 10 ปีแล้ว ทุกคนช่วยทุกคนช่วยนักเรียนทุกคนได้สบาย คือเราจะเรียนตั้งแต่มือสมัครเล่น ตั้งแต่ฝึกหาสินค้าเลย จนยิงโฆษณาอย่างเซียนเลย ฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าจะทำไม่ได้ รับประกันว่าทำได้แน่นอน ถ้าเราเรียนแล้วเราไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ย เราสอบถามได้ รวมถึงสามารถเรียนซ้ำได้ ผมเข้าใจว่าปีหน้าทุกอย่างน่าจะกลับมาเป็นปกติ การเรียนซ้ำคราวหน้าเนี่ยก็อาจจะมาเจอกันที่ทุ่งครุได้ ไม่ได้มีค่าใช้จ่าย ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูตัววิดีโอนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จนะฮะ แล้วก็มีคำถามอะไรถามเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ